ว่าจะเป็นคุณก้องการุณหรือเปล่าในภาพไม่แน่ใจเหมือนกัน
ครับ
คุณก้องการุณมาจริงหล่ออยู่แล้วนะครับ
คุณก้องการุณนั่นเองครับผมศิลปินสุดหล่อนะครับ
ใช่ครับ ดูไกลๆนี่ผมแยกไม่ออกเลยนะครับเขากับโดมปกรณ์ลำใครเป็นใครเนี่ย
เหมือนนะเหมือนนะ
หน้าคล้ายคล้าย
อันนั้นเขาก้องการุณนะครับ ของเราเป็นก้องปิยะนะฮะครับ
เมื่อกี้ดีเจเดย์บอกแล้วหน้าเหมือนผมอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนตรงไหน
อ๋อ ก้องปิยะเหรอ อ๋อ
โดมปกรณ์ลำ
ผมทำงานบ่อยพี่ก้องปิยะน่ารักมากเอาละครับขอเสียงต้อนรับโปเตโต้ ครับผม นี่เพิ่งไปลุยกับเรามาเลยนะฮะกับคอนเสิร์ต The Seed Show นะฮะ Love Beat นะครับที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าความแรงของเขาเนี่ยฉุดไม่อยู่จริงรวมไปถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของโปเตโต้เธอยังก็เป็นแชมป์ใน Seed Chart Top 20 สัปดาห์นี้ด้วย
ณตอนนี้เลย
ครับผม
นะครับเสียดายที่เธอยังเป็นผลงานในปีนี้
ครับ
ไม่อย่างนั้นไม่แน่เพลงนี้อาจจะเป็นเพลงที่เข้าชิงนะครับเพลงยอดเยี่ยมประจำปีสุดฮิตก็ได้
โอ้เป็นไปได้เลยเป็นไปได้เลยฮะเดี๋ยวไปลุ้นปีหน้านะฮะสำหรับซิงเกิลใหม่นะครับของโปเตโต้นะครับแล้วก็ศิลปินคุณภาพก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ก็ถ่ายภาพกับเราดีเจซีดของเรานั่นเองนะครับผมขอบคุณมากครับโปเตโต้นะฮะ
ครับผมต่อจากโปเตโต้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับต้องบอกว่าเป็นทั้งนักร้องนักแข่งรถชื่อดังนะครับตอนนี้คุณ
ครับ
M Auttapon ครับ
เย้ สวัสดีครับพี่เอ็มครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เกิดจากเวทีเดอะสตาร์และเป็นที่รู้จักกันดีตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น คู่หูนะฮะพี่เจเดเลยก็ว่าได้นะผมว่ามีความสามารถนะครับในการ
ดริฟ
ดริฟต์รถ
ชนกันบ่อย
ข้างนอกไม่มี
ไม่มีฮะ
พี่เอ็ม
ก็เป็นแบบอย่างของการแข่งรถที่ดีที่แข่งในสนาม
ผมบอกเลยนะพี่เอ็มเขาอยู่ข้างนอกนะเวลาเขาขับรถนะถนนรัชดาเนี่ยเขาขับ40นะ ขับ40จริงๆขับช้าเขาไม่ได้ขับรถเร็วปลอดภัยนะฮะข้างหลังมีแท็กซี่กดแต่ไล่